สวัสดีค่ะ พบกับช่วงรู้หรือไม่ กับดิฉันนางสาวชบาทองร้อยแก้ว นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้างค่ะ รู้หรือไม่ ทำไมต้องแยกขยะ การแยกขยะมีข้อดีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยลดปริมาณขยะลง สอง ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร สาม ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดมลพิษต่อโลกให้น้อยลงค่ะ ขยะมีสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ถังขยะสีเขียว คือขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร กิ่งไม้ ใบไม้ ผัก และขยะอีกมากมายที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ สอง ถังขยะสีเหลือง คือถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น กระดาษ ขวดน้ำ แก้วน้ำ เศษเหล็กค่ะ สาม ถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น โฟม ถุงขนม และพลาสติกค่ะ สี่ ถังขยะสีแดง คือถังขยะที่เป็นพิษ เช่น กระป๋องสี สีสเปรย์ แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง และอื่นๆที่เป็นพิษค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ แยกขยะก่อนนำไปทิ้งกันหรือเปล่า พบกับช่วงรู้หรือไม่ ทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ